สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสจะพามาเบิ่งต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ต้นไม้มงคล ไม้มงคลนี่ชนิดนี้ยายใสได้ยินพ่อค้าเพิ่นคนขายเพิ่นบอกว่าชื่อว่าโชคเก้าชั้น แต่ว่ายายใสไปเบิ่งในยูทูบ ไอ้โชคเก้าชั้นนี่สิพันบ่เป็นแบบนี้ หรือว่าสิมีหลายสายพันธุ์ก็บ่รู้เนาะจ้ะ ถ้ารายงานผิดก็ขออภัยเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าผู้ขายเพิ่นว่าจั่งซั้นค่ะ โชคเก้าชั้นนี่ยายใสปลูกได้ประมาณเกือบ 2 ปีแล้วค่ะ ตอนแรกก็มีต้นเดียว ต้นเดียว พอยายใสปลูกเนาะ ปลูกมามันออก เขาก็จะแตกหน่อ ยายใสก็ขยาย ขยายออกมาได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ห้ากระถาง กระถางนี่เขาแตกหน่อมาเพิ่มเป็นสอง ตอนแรกก็มีหน่อเดียวนะคะ ทั้งรวมทั้งหมดมีห้ากระถาง มีหกต้นแล้วเนาะ ทั้งหมดเนาะ จากมีต้นหนึ่งขยายมาเป็นสี่ ห้า ห้ากระถาง ห้ากระถาง หกต้น ใช้เวลาเกือบ 2 ปีนะคะเนาะ ก็จะแตกแขนงแตกหน่อมาหลายปานนี้ บ่ทันมีดอกค่ะ บัดซื้อมามีดอกงามงาม ดอกเขาสิเป็นสีชมพูอมม่วง ดอกเป็นสั้นๆ ดอกงามนะ ถ้าท่านผู้ชมนั่นก็แจ้งมาแหน่เด้อจ้ะว่าชื่อเขาอีหลีชื่อว่าหยัง ผู้ขายว่าโชคเก้าชั้น แต่ว่ายายใสไปเบิ่งในเน็ตแล้ว ในยูทูบแล้ว โชคเก้าชั้นจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ สิว่าปลูกง่ายก็ง่ายอยู่ค่ะ ก็ปลูกแล้วก็ติดก็บ่ตาย ก็งามจั่งซี้ล่ะค่ะ แต่ว่าดอกเขาบ่ทันมี ที่จริงสมควรจะมีดอกแล้ว เพราะต้นเขาใหญ่เต็มที่แล้ว ใหญ่เต็มที่แล้ว อันนี้โดนแดดหลายใบเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าโดนแดดหลายนี่ ใบจะเป็นลักษณะนี้ แดดเขาจะมาช่วงบ่ายๆ นั่น ย้ายไปไว้ตรงใดก็บ่ทันได้มีหม่องที่สินั่นเขา สมควรจะไว้เขา มันหลากหลายต้นไม้เนาะ มีแต่แดด ไว้ตรงนี้ก็ถูกแต่ช่วงบ่ายๆ แต่ว่าถูกเนี่ย ใบเขาจะไหม้ เกรียมไหม้แบบนี้เลย งาม ใบเขาก็ขอบใบเขาจะเป็นหยักๆ เนาะค่ะเนาะ เป็นหยักๆ แต่ว่าก็บ่หนาม หนามคืออันดอกไม้แบบชนิดอื่นนะคะ หนามนิดๆ แต่เขาก็บ่ได้ทิ่มแทงหยังมากมาย บ่คืออันอย่างอื่น ใบเขาไหม้ ไหม้เกรียม ใบสวยงาม ดอกบ่ทันมีค่ะ ว่าละปงกาบใบเขางาม มาแรกๆ มาหน่อมันต้นเดียว พอปลูกไปปลูกมาขยาย ขยายออกมาใส่กระถาง กระถางได้ห้ากระถาง ห้ากระถาง หกต้น กระถางนี้มีสองต้น เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่ค่ะ เขาก็แตกมาใหม่ แพงเนาะค่ะเนาะ ต้นละ 300 มันนั่นเทิงซื้อมานี่ บ่แม่นถูกๆ เนาะค่ะเนาะ 300 ค่ะ ยายใสขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ว่ามีหยังอีก สวัสดีค่ะ